เพื่อนๆครับมาดูขั้นตอนการผลิตปลากระป๋องนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการลำเลียงปลานะครับ ขึ้นสู่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ จากนั้นเอาไปผ่านความร้อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นำปลาเนี่ยมาคัดไซส์อีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือปลาทูนะครับปลาทูน่านะครับ เมื่อคัดเสร็จแล้วก็ตัดหัวนะครับ แล้วก็การล้างให้เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการควักไส้นะครับ แล้วก็บรรจุลงใส่แพ็คของกระป๋องนะครับ โอ้ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ นี่ก็เป็นการ คิว ซี ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการลำเลียงนะครับ เข้าเครื่องนะครับ เพื่อทำการปิดผนึกบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็เติมน้ำซอสเข้ามาเรียงกันแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ใครเคยทำงานโรงงานแบบนี้บ้างครับ โอ้โหยิ่งใหญ่มากครับ คอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อนๆ